โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่องของบังนูรูนจอม comeback กันอีกเช่นเคยนะครับกับหน้าเกมนกฟีนิกซ์ของค่ายแพ็กเมติกเพื่อนๆครับแล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับทุกคนครับมา เกมนี้เราเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วเพื่อนๆครับวันนี้เช้าเช้า เวลา เก้าโมงสิบสอง นาที วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม มาดูจะมี something อะไรบ้างไหมเดี๋ยวมาตามล่าหาไก่สีทองกับพญานกอินทรีกันหน่อยเพื่อนๆครับยังไงก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บังกันด้วยไป เช้าเช้าเดี๋ยวจัดเทอร์โบไปก่อนสักห้าสิบรอบเพื่อนๆครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดแบบ free spin กันเนาะ มาดูจะเจอของฟรีก่อนไหมเพื่อนๆครับ ปั๊บปั๊บเออโอเค เออต่อเนื่องไปเพื่อ แต่ใน free spin มันจะเป็นแนวสะสมนะครับเพื่อนๆครับ ไก่จะสะสมเนาะ แล้วก็ไปลุ้นในปยาอ่าปยา ฟีนิกซ์ลงเออเดี๋ยวทำให้ดูเพื่อนๆครับว่าเป็นแบบไหนยังไง สามร้อย สองร้อยแปดสิบ เดี๋ยววัดกันสามไม้เพื่อนๆครับไปนะ ไปไม้แรกมาดูกัน ปั๊บ โอเคได้สิบหมุน ลุ้นให้ไก่สีทองลงเยอะๆแล้วก็พร้อมกับแถวหลังสุดที่เป็นพญา ฟินิกซ์มานมานมาเพื่อนครับจะมานไม่มานมาดูไปพร้อมกันเลยโอเค ปั๊บโอเคสะสมไป ปั๊บปั๊บ มาแถวหลังมาหน่อยปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยไหนอะ เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยไม่มาเลยเหรอ อ้าว โอเคเพิ่งจะมาหมุนโอ้โหเกือบจะหมดแล้วดูดิ มาดู ยับกว่าเพื่อนครับแบบนี้ เหลือหมุนหน้าหมุนสุดท้าย <laughs> อะไรวะมันมีอยู่ดอกหนึ่งที่มันลงมาเฉพาะอันนี้แล้วก็ไม่มีไข่ถ้าไม่มีไข่มันจะไม่นับเพื่อนๆครับมันต้องลงมาพร้อมกันนะตั้งสองอย่างเอาสุดท้ายปั๊บปึ๊บเอออุ้ยได้ตัวสามพันห้าอุ้ยไอ้เพื่อนรอดรอดรอด <laughs> โอ้โหมาได้ตัวสามพันกว่าตัวนี้เพื่อนครับจบเลยโอเค อาบังยังรอด โอ้โหเหลือเชื่อเพื่อนครับมารอดกับตัวนี้เลย เออที่จริงแบบที่จริงก็แค่แบบคืนทุนใช่ไหม นี่มาบวกกับตัวนี้เลยโอเคไปอย่างนั้นขึ้นขึ้นต่อร้อยห้าสิบ ไปกันต่อสามสิบรอบเพื่อนครับ จะเจอฟรีบ้างไหมเพื่อน นู้ตัวแพงๆนู้ เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครมาบ้างเลย เบ็ดร้อยห้าสิบมันซื้อหมื่นมึงเพื่อนครับ เดี๋ยวเราได้ดูไม้หมื่นอีกสักสองไม้เนาะเออ เดี๋ยวจะได้ดูแน่นอนนะ ไปดูจะเจอของแบบสวยๆงามๆแบบสว่างว่าบ้างไหม ไปมาละหมื่นสองเพื่อนครับ ขอสิบสองหมุนมา ปั๊บ ไอ้ยาเหลือแปดหมุนบทซื้อแพงๆเหลือแปดหมุนแล้วเปล่า อะไรอยู่ <laughs> เอาดีๆ ขอเดือดๆมา ปั๊บ ดอกแรก อ้าวอ้าว อ้าวปันปลื้อบ้าว อยู่ดีๆก็หน่วงเฉยเลยอะอะไรอะเอาดีๆ เอาดีๆ เอาหน่อยเพื่อน มายัง พอขึ้นเบ็ดถึงดูดิ นาน ไอ้เพื่อนเอาหน่อยพร้อมกันหน่อยเฮ้ยอย่าเว้าตา ซื้อแพงโอ้โห อึ๊บโอเคมายังดีเว้ย เอาเลยสามหมุนขอเดือดเดือดหน่อย ได้มาสองพันห้า ปั๊บสวยโอ้โหเพื่อนเพื่อน มาหน่อยแถวหลังมามาพร้อมกันหน่อยอึ๊บสวยงามได้อยู่ น่าจะเจ็บตัวไม่เยอะ ไปลุ้นกันดอกสุดท้ายว่าเราจะรอดหรือเปล่า ไปลุ้นกันดอกสุดท้ายว่าเราจะรอดหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ มา ปั๊บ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 สวยงามรอด <laughs> โอ้โหเสียดายเราได้มาแค่แปดหมุนเพื่อนๆครับมีกำไรนิดหน่อยเนาะ นี่ สองไม้ไม่ขาดทุนที แต่ว่าลุ้นกันเสียวเลย ลุ้นกันเสียวอยู่ปาง เอ๊ได้ไปกันต่อเพื่อนๆครับ ไปขอสิบรอบแล้ว เขาเรียกว่าล้างระบบเผื่อฟุก <laughs> ล้างระบบเผื่อฟุก โอเค ซ้ำกันต่อบ้างครับไป ขอสิบสองหมุนหน่อยเร็ว แปดหมุนไม่เอาเลยเพื่อนน้อยเกินเออได้ตามคำขอว่ะสิบสองหมุนว่ะเอาแต่อย่าเว้านะ หมุนเยอะแล้วเว้าก็ไม่เอานะ ไอ้เพื่อนเช้าเช้าอยู่ขอเปิดหัวสวยๆหน่อยมานมานมาเพื่อนครับจะมานไม่มานมาดูไปพร้อมกันเลยเว้าไปหนึ่ง เออโอเคสะสมไว้ก่อน สวยสะสมไว้ก่อนซ้ำไปเพื่อน เต็มจอมาปั๊บปั๊บอุ้ยอุ้ยตัวนี้พันสองแล้ว เพื่อนเพื่อนขอแถวหลังหน่อยเร็วแปดหมุน ปั๊บเฮ้ย อ้าว ไล่อย่าเว้าตา โอ้โหนักเลยนักเลย เหลือสี่หมุนสุดท้าย เออ โอ้โหว้าวจนน่ากลัว ว้าวเกิน หกพัน ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งหมุนเพื่อที่จะคืนทุน แล้วก็ขอสองหมุนเพื่อที่จะกำไร มา ปั๊บปั๊บปั๊บสวยงามแบบนี้คือคืนทุนแล้วเพื่อนครับอีกสองหมุนที่เหลือเรามาลุ้นกันว่าเราจะมีกำไรเท่าไหร่เนาะ ไป เราซื้อไปหมื่นสองตอนนี้คืนทุนมาแล้วสองหมุนสุดท้ายมาดูว่าเราจะมีกำไรหรือเปล่าปั๊บปั๊บโอ้โหเพื่อนหนึ่งดอกขอสุดท้ายขอกำไรหน่อยจ้าปั๊บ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  อยู่แบบเนี้ยอยู่แบบเนี้ย กำไรแปดร้อย ได้ มามันซื้ออะไร สองหมื่นสี่ไม่พอว่ะเพื่อนๆครับ ไม่พอว่ะไม่พอก็แบบนี้แล้วกันไป ลั่นนอกซักดอกนี้มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงเพื่อนดอกนี้เท่าไหร่ สองพันสี่ ถึงไหมไม่ถึงว่ะโอ้โห ไม่ถึงไม่เป็นไรไป เป็นร้อยห้าสิบแล้วกัน สิบหมุน หยาบหยาบมาหน่อยเร็วหยาบหยาบมาหน่อยเร็วไม่เจอตัวแพงๆเลยว่ะตัวหมื่นห้าอะไรไม่เห็นเลยว่ะเพื่อนครับ ไม่มาเลยว่ะปั๊บ อุ้ยมาเร็วว่ะดอกนี้มาเร็วว่ะ ดอกนี้มาเร็วว่ะเพื่อนๆครับ ปั๊บ สวยงามซ้ำไป ซ้ำไป ถ้ามาทุกหมุนคือแบบการันตีแน่นอนนะ แต่มันเป็นไปได้ยากแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ปั๊บสวยสะสมไปเพื่อนตัวพันห้ามาแล้วตัวพันห้ามาแล้วปั๊บ อย่าว้าวอย่าว้าวเพื่อนนู้นพันเก้าแล้วตรงนู้น สี่หมุนสุดท้ายเพื่อนครับ เอ้ยนู่สองพันกว่าแล้ว เอออย่าแก้คืนทุนเลยเพื่อนขอกำไรหน่อยเต็มจอมา คืนทุนแล้วที่เหลืออีกสองหมุนบังขอเดือดเดือด ไอ้เพื่อน ป๊าบซ้ำมาอึ๊บอึ๊บโอ้โหนู่นตัวสามพันแล้วไอ้เพื่อนเอาหน่อยดอกสุดท้ายบังโขนะอึ๊บ อึ๊บมาเร็วลาวดูดิ ตัวอะไรวะ โอ้โหคักอย่างเลงเลยที่กลับมาที่คืนทุนอีกแล้ว โอ้หนัก แล้วสองหมื่นสี่มันซื้อไม่พอเพื่อนครับของเรานะ ไปดิเออ ไหนไหนก็ไหนไหนนะ สิบสองหมุนว่ะมาดิ มาดิ หมานหมานหน่อยดีเพื่อน ขอกำไรสักหมื่นเดียวเช้าเช้า โอ้โห โอ้โหแล้วไม่มาเลย อุ้ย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 เพื่อนเพื่อนมาก่อนเร็วมาก่อนเร็วปั๊บ มายังไงแบบนี้ล่ะ โอ้โหโดนว่ะ โดนว่ะถ้าแบบนี้เกินไปว่ะ หนึ่งพันสองพัน โอเคนะเจ็บตัวไม่เยอะเพื่อนครับเจ็บตัวไม่เยอะเกือบจะคืนทุน ถ้าเกิดว่ามาอีกสองมาอีกหนึ่งรอบในสองหมุนสุดท้ายที่เหลือบังเลิกเลยนะ เราจะมีกำไรประมาณหนึ่งหมื่นขอให้มาปั๊บปั๊บอุ้ยโอเค ได้เลิกเพื่อนครับขอกำไรนิดเดียวบอกเร็วนะนี่เต็มจอมาว่ะ โอ้โห เล่นต่อก็อยู่แบบประมาณนี้นะครับไม่เยอะนะก็เลยต้องขออนุญาต ทุกกำไรหมื่นเดียวพอเช้านี้ ไป สุดท้ายแถมมาปั๊บปั๊บอายา เย้ไหมครับได้กำไรหมื่นเดียวจริงๆ แยกย้าย <laughs> มันกักเกินเนาะ เออเกมมันครับขอเอากำไรหนึ่งหมื่นตรงนี้ไปเล่นเกมหมื่นต่อดีกว่า เกมนี้ประมาณนี้แล้วแหละมันกักอยู่แค่นี้เดี๋ยวพอเราพอเราเล่นต่อมันก็ขาดทุนอีกเดี๋ยวเล่นต่อก็กำไรนิดหน่อยเวียนอยู่แค่นี้พอดีกว่าเราย้ายเกมเดี๋ยวไปเจอที่ช่องบังนูรูนบินแล้วหลาว v สองกันเพื่อนๆครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจมากันด้วยได้แล้วเลิกได้แล้วจริงอย่าอยู่นาน <laughs>